เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดินแดนที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และการเมืองการปกครอง แม้จะอยู่ในภูมิภาคเดียวกัน แต่ละประเทศกลับเลือกเส้นทางการปกครองที่แตกต่างกันออกไป บางประเทศมีพระมหากษัตริย์ บางประเทศใช้ระบบประธานาธิบดี ขณะที่บางแห่งยังคงอยู่ภายใต้การปกครองของกองทัพ หรือพรรคคอมมิวนิสต์ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจทั้ง สิบ ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ว่าพวกเขาปกครองกันอย่างไร
ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เริ่มที่ประเทศไทย ดินแดนแห่งสยามอันรุ่งเรือง ประเทศไทยปกครองในระบอบ ราชอาณาจักรภายใต้รัฐธรรมนูญ มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่การเมืองยังเต็มไปด้วยบทบาทของกองทัพ และความผันผวนทางประชาธิปไตย ระบบเลือกตั้งมีอยู่ แต่หลายครั้งก็ถูกขัดจังหวะด้วยการรัฐประหาร ถัดมากัมพูชา แม้จะมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่ระบบการเมืองจริง กลับถูกครอบงำโดยพรรคการเมืองใหญ่ ประชาธิปไตยมีอยู่ แต่ไม่เต็มรูปแบบ สิ่งนี้ทำให้กัมพูชาถูกมองว่าเป็นประชาธิปไตยที่ถูกควบคุม มากกว่าจะเป็นเสรีประชาธิปไตยแท้จริง เมียนมา ดินแดนแห่งเจดีย์ทอง ประเทศนี้มีประวัติการเมืองเต็มไปด้วยการรัฐประหาร แม้ครั้งหนึ่งจะเคยเปิดประเทศและให้มีการเลือกตั้ง แต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กองทัพกลับเข้ายึดอำนาจอีกครั้ง ทำให้ปัจจุบัน เมียนมายังคงอยู่ภายใต้การปกครองของทหาร และยังไม่เห็นสัญญาณว่าจะคืนอำนาจให้ประชาชนในเร็ววัน ลาว เพื่อนบ้านของไทย ใช้ระบอบคอมมิวนิสต์พรรคเดียว ภายใต้ชื่อว่า สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พรรคประชาชนปฏิวัติลาว คือผู้กำหนดทิศทางทั้งหมด ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกพรรคอื่น นี่คือการเมืองที่ถูกผูกขาดโดยพรรคเดียวอย่างแท้จริง เวียดนาม อีกหนึ่งประเทศที่ใช้ระบอบคอมมิวนิสต์ แต่แตกต่างจากลาวตรงที่ เวียดนามมีบทบาททางการเศรษฐกิจและการเมืองในระดับโลกมากขึ้นเรื่อยๆ พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามควบคุมประเทศทั้งหมด และยังคงรักษาระบอบพรรคเดียวจนถึงปัจจุบัน มาเลเซีย ประเทศที่มีระบบปกครองไม่เหมือนใครในโลก ใช้ระบอบสหพันธรัฐราชาธิปไตยแบบรัฐสภา พระมหากษัตริย์สูงสุด หรือยางดิเปอร์ตวนอากง จะถูกเลือกจากสุลต่านเก้ารัฐ ผลัดเปลี่ยนกันทุก ห้า ปี ขณะที่รัฐบาลมาจากการเลือกตั้งตามระบบรัฐสภา นี่คือการผสมผสานระหว่างระบอบกษัตริย์ กับประชาธิปไตยที่ไม่เหมือนใครในโลก สิงคโปร์ เกาะเล็กๆ ที่กลายเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจ ใช้ระบอบสาธารณรัฐแบบรัฐสภา แม้จะมีการเลือกตั้ง แต่พรรคการเมืองหลักอย่าง พี เอ พี ได้รับชัยชนะต่อเนื่องยาวนานนับตั้งแต่ก่อตั้งประเทศ ทำให้การเมืองสิงคโปร์ถูกวิจารณ์ว่าเป็นประชาธิปไตยแบบกึ่งผูกขาด บรูไน ดินแดนเล็กๆ ที่มั่งคั่งด้วยน้ำมัน ใช้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ สมเด็จพระราชาธิบดีฮัสนันโบเคีย ทรงเป็นทั้งกษัตริย์ นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีกลาโหม และรัฐมนตรีการคลัง ทุกอำนาจรวมอยู่ที่พระองค์ กฎหมายอิสลาม หรือชารีอะห์ถูกนำมาใช้จริงในชีวิตประจำวันของประชาชน ฟิลิปปินส์ ประเทศหมู่เกาะที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์การเมืองผันผวน ใช้ระบอบสาธารณรัฐประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดี ประธานาธิบดีเป็นทั้งประมุขและหัวหน้ารัฐบาล แม้จะมีการเลือกตั้งอย่างเสรี แต่ก็ยังถูกครอบงำด้วยตระกูลการเมืองใหญ่ และเครือข่ายอำนาจในระดับท้องถิ่น อินโดนีเซีย ประเทศที่มีประชากรมุสลิมมากที่สุดในโลก ใช้ระบอบสาธารณรัฐประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดี ประชาชนเลือกผู้นำโดยตรง อินโดนีเซียถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชาธิปไตยมั่นคงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สรุป เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิภาคที่มีเพียง สิบ ประเทศ แต่กลับมีระบอบการปกครองที่หลากหลายยิ่งนัก ราชอาณาจักร ไทย กัมพูชา มาเลเซีย บรูไน สาธารณรัฐประชาธิปไตย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ คอมมิวนิสต์พรรคเดียว ลาว เวียดนาม เผด็จการทหาร เมียนมา สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าการเมืองการปกครองของแต่ละประเทศไม่ได้ถูกกำหนดด้วยทฤษฎีเพียงอย่างเดียว แต่มันคือผลลัพธ์ของประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศาสนา และอำนาจที่สั่งสมมาเป็นเวลาหลายร้อยปี และในอนาคต ใครจะรู้ว่า ระบอบการปกครองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจเปลี่ยนแปลงไปเช่นไร
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้พัฒนาคลิปของเราต่อไปครับ